สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถแม็คโครตักดินกัน โอ้โห ดูสิ รถแม็คโครคันเบ้อเริ่มเลยกำลังตักดินอยู่เนี่ย โอ้เป็นไงบ้างครับ อันนี้เราอยู่ที่หาดชะอำนะครับ เห็นไหม เนี่ยกำลังตักกันใหญ่เลย ดูสิ ปื๊ดนี่ ตักไปครับตักไป ตักไป โอ้โห โอเคครับตักไปเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังปรับหน้าดินอยู่นะครับ ฮะ เดี๋ยวไปแป๊บนึงถ่ายคลิปก่อน โอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบาย